เอาละครับผมก็สวัสดีนะครับผมเป็นแฟนเกม DragonballDokkanBattle ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าหลังจากการปรากฏตัวของ Super 17 นะครับผมก็ แหมมันไม่ได้จริงๆว่ะ มันทั้งเท่ซะเหลือเกิน <laughs> คือแบบ มันเท่อะจริงๆไอ้ตัวเนี้ย คือถ้าเกิดเป็นผู้เล่นหน้าใหม่อะผมแนะนำว่าให้ข้ามนะครับผมจริงๆนะคือมือต่อให้มันจะเก่งยังไงก็แต่เท่ยังไงก็ผมว่าคนที่เล่นเกมนี้มาแบบเพิ่งเริ่มเล่นน่ะ แล้วก็เป็นผู้เล่นสายฟรีอย่างเงี้ยผมแนะนำให้ข้ามไปเลยนะครับเนาะ แต่สำหรับผมนะครับผมอยากได้มันไม่ได้เพราะอะไรเลยนะเพราะว่ามันเท่อย่างเดียวเลยครับสำหรับซูเปอร์17ตัวนี้เนาะมาเดี๋ยวก่อนเราจะไปเปิดกาชานะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ากาชานี้ผมจะเปิดแค่2 multi เท่านั้นนะผมจะเปิดแค่2รอบคือ100เพชรเท่านั้นนะครับผมจะไม่เปิดมากกว่านี้แล้วเพราะว่าผมจะต้องเก็บเพชรนะครับผมไปลองรอไว้สำหรับ6ปีนะแต่ตัวนี้ผมให้กรณีพิเศษเลยแม่งเท่จัดๆเลยผมบอกเลยนะผมชอบมากเลยโดยเฉพาะท่าเสยผมของเขานะครับสำหรับซูเปอร์17นะครับผมโอเคเรามาดู ท่าไม่ตายกันก่อนดีกว่าวะ ก่อนดูดิว่าท่าไม่ตายมันเท่ขนาดไหนนะครับผมไป ดู ดูดิ ท่ามันเท่นะ จะยิ้มทำไม <laughs> จะยิ้มทำไม <laughs> นี่ท่านี้ผมชอบท่านี้มากเลยฮะไม่ใช่เฮ้ยท่านี้อะใช่ดิเนี่ยท่ามันเท่นะ ว้า อ๋อท่านี้มันไม่ใช่ท่าไม่ตายใหญ่ของมันหรอครับมันคือท่า Active Skill เว้ยท่าเสยผมอ่ะเอ้าไอเราก็นึกว่า ไอท่าปะเกียคือท่าที่มันเสยผมไง ตอนที่ผมไปดูใน YouTube อะผมก็นึกว่าไอ้ท่าปะเกียคือท่าเสยผมเว้ยเอ้า ซะงั้น what งงเลยนะครับผมแต่ต้องบอกเลยว่าเป็นการ์ดที่ผมว่าสวยนะเนี่ยเป็นการ์ดเป็น art card ที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมดูดิมันค่อยๆปล่อยมา ดูดิ การ์ดมันสวยนะครับผมผมบอกว่าคืออย่างน้อยมันก็เท่อะสำหรับผมนะมันเท่แล้วมันไม่ได้เท่อย่างเดียวนะครับตัวนี้เป็น LR ที่ไม่ได้เท่เลยนะครับมันมาเพราะความแข็งแกร่งแบบว่า power up ขึ้นเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นเราเสียเวลาการแพร่มานานแล้วนะครับผมไป multi ที่1ครับดูว่าครับว่าจะได้ไหม2 multi เท่านั้นครับไป ได้ไหม ได้เลยไหมได้ไปเลย โอ้โหบินมากับปิกโกโลแล้วมันดูแหลกๆวะ ผมว่าแปลกๆแล้วภาพมันแปลกๆอ่ะ มัน โปรแกรมผมมันค้างวะ <laughs> ภาพมันแปลกๆอ่ะ นี่ เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวไป SR ได้ไงเนี่ย โอ้โห what เฮ้ย ผมเห็นบางคนก็เปิดแป๊บเดียวได้นะบางคนก็เปิดแบบหลายรอบมากเลยกว่าจะได้ โอ้โหผมว่าผมเกลือแล้วครับมันตีแรก โอ้โหจบเลยครับผมเดต้าสมัยดึกดำบรรพ์เลยฮะ เฮ้ยออกไปก่อนนี่มันดูแหลกๆว่ะ ไหวปะเนี่ย เดี๋ยว <laughs> เฮ้ย เครื่องมันจะไม่ไหวครับเดี๋ยวเป็นไรวะ เฮ้ยค้างเลยฮะโอเคมา โอ้ผมว่าผมน่าจะเกลือเรียบร้อยครับซูเปอร์17ครับ ซูเปอร์17มันน่าจะไม่ชอบขี้หน้าผมวะดูแล้วมันไม่น่าชอบขี้หน้าผมครับมันก็ไม่น่าจะมาแล้วครับผมไป multi สุดท้ายนะ <laughs> เปิดอยู่2 multi บอก multi สุดท้ายนะครับเปิดแบบว่าพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับผมไปพอแล้วไม่เปิดยังไม่ได้คือไม่ได้ครับ อย่าฝืนนะครับไม่ไหวอย่าฝืนเด็ดขาดเลย เฮ้ยเฮ้ย เอาว่า มันเป็นไอเนี่ย ได้ลุ้นอยู่นะฮะ ต้องบอกว่าได้ลุ้นอยู่นะเพราะเป็นทั้งกับโกเทนไง แต่มันชักช้าหน่วงๆอยู่วะดูผมไปโดนอะไรวะเนี่ย มันช้าๆหน่วงๆครับผม มาเลยมา fake out ไหมอ่ะโถ่เอ้ยไอเราก็นึกว่าจะ fake out นะครับ อี เฮ้ย ไม่ใช่ตัวนี้ดิโอ้ จบเลยปะเนี่ย จบเลยปะเนี่ย โอ้โหตัวท้ายว่ะ เฮ้ยไม่นะ โอ้โหจบเลยครับ อะไรกันครับนี่ เรียบร้อยครับผมเกลือเรียบร้อยครับ2 multi ไม่ได้ต้องบอกว่า2 multi ไม่ได้คือจบเลยนะครับมันไม่ใช่ตัวที่แบบว่าจะมาให้ผมว่ะ เนาะคือแบบว่าเราพยายามแล้วอะแต่มันไม่ใช่ตัวที่มันไม่ใช่เจ้าของอะ <laughs> สะเทือนใจมากเลยเนาะแบบว่าสะเทือนใจจริงๆเนาะไม่ได้นะครับผม ไหนดูอ่ะเพชรผมมีพอแลกเพชรเหลืองหรือยังวะ240โออีกยาวไกลเลยไม่ต้องดูเลยครับโอเคครับผมเอาเป็นว่าเกลือเรียบร้อยนะครับ100เพชรของผมเกลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คงไม่เปิดไปมากกว่านี้แล้วนะครับไม่ได้คือไม่ได้หยุดแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า6ปีแม่งเก่งกว่าเยอะเลยนะครับผมเนาะก็เป็นว่านะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายก็ใครที่คิดอยากจะเปิดตู้นี้นะครับขอให้เปิดแบบมันติเดียวขอให้ได้ไปเลยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม